นี่คือพี่ตาวุฒิรุ่นพี่ที่โรงเรียนของฉัน ฉันแอบชอบเขามานานมาก พี่เขาทั้งหุ่นดี เสียงก็หล่อ ยิ่งมีหนวดนะ ฉันยิ่งชอบ ฉันก็เลยตัดสินใจไปขอเฟซพี่เขา เชื่อปะ ตอนเนี้ยฉันตื่นเต้นมาก กลัวว่าพี่เขาจะไม่ให้ฉัน ก็นั่นแหละตามที่ฉันคิดไว้ ฉันโดนปฏิเสธ แล้วเขายังพูดอีกนะว่าหน้าตาแบบเนี้ยไม่มีใครชอบหรอก ฉันเสียใจมาก จนทำให้ฉันไม่มั่นใจในตัวเอง ได้แต่เปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อน เพราะเพื่อนฉันสวยมาก หน้าก็แทบจะไม่มีสิวเลยสักนิด ฉันก็ไม่รู้นะว่าวันนี้เป็นวันอะไรของฉัน แม่ก็โทรมาด่าอีกว่าฉันไม่ตั้งใจเรียน สนใจแต่เรื่องไร้สาระ ฉันโกรธแม่มาก ทำให้ฉันไม่อยากกลับบ้านไปเจอแม่เลย บางครั้งฉันก็หนีออกจากบ้าน เพราะแม่ไม่เคยเข้าใจอะไรฉันเลย และนี่เพื่อนสนิทของฉันเอง ฉันได้แต่ถามเพื่อนว่าทำไมฉันจึงมีสิวเยอะขนาดนี้ เพื่อนฉันก็ตอบว่าเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายของฉันนี่แหละ เพราะเพื่อนของฉันก็เคยเป็นสิวเหมือนกันตอนที่มีประจำเดือน แต่การที่ประจำเดือนหรือฮอร์โมนมาไม่พร้อมกัน เป็นเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นได้ เพราะร่างกายของแต่ละคนพัฒนาแตกต่างกัน การดูแลสุขภาพให้สมดุลและสังเกตตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด หลังจากนั้นฉันก็กลับไปดูแลตัวเองจนดีขึ้น และฉันก็ตัดสินใจว่าฉันจะตั้งใจเรียนตามที่แม่ฉันบอก แกเชื่อปะ วันนั้นฉันดันไปเจอพี่เขานั่งอยู่ พี่เขาก็เรียกเรา ใช่ เราก็ไม่สนใจ ฉันกลับมาอยู่กับเพื่อนมากขึ้น เพราะไม่กี่เดือนเราก็จะจบกันแล้ว พวกเราตั้งใจมากที่จะหาข้อมูลเกี่ยวกับมหาวิทยาลัย เพราะพวกเราตั้งใจที่จะศึกษาต่อคณะครุศาสตร์ ตั้งใจอ่านหนังสือเพื่อที่จะสอบเข้า เพราะจบไปเราก็จะได้มีอาชีพที่มั่นคง สามารถเลี้ยงดูพ่อแม่สบายได้ การมีความฝันทำให้ชีวิตมีเป้าหมายที่ชัดเจน แต่อย่าลืมว่าความฝันที่แท้จริงต้องมาพร้อมกับการลงมือทำ ความเชื่อมั่นในตัวเอง และความอดทนต่ออุปสรรค ดังนั้นจงรักษาความฝันของคุณไว้ แล้วทำให้มันเป็นจริงอย่างภาคภูมิใจ